ฮัลโหลทุกคน ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะ หลายๆคนก็คงจะอยู่บ้านนะคะ รวมทั้งแนนด้วยนะคะ แต่ว่าเร็วๆนี้แนนอะมีธุระนะคะ ต้องไปทำธุระที่ต่างจังหวัดนะคะ ก็เตรียมเดินทางอะไรต่างๆ เนี่ยไปเจอเซตนี้มานะคะ เป็นเซตที่แบบคุ้มค่าเหมาะสำหรับการเดินทางเหมาะสำหรับช่วงโควิดนี้มากนะคะ เป็นตัวนี้เลย นี่ เป็นเซตดูแลผิวหน้าผิวตัวนะคะ จากเพจ Kincare Thailand ค่ะหนึ่งเซตก็จะประกอบไปด้วยนี่ค่ะ สเปรย์น้ำแร่ลียา Flora Honey Soap แล้วก็สบู่ดับกลิ่นไม้ไผ่นะคะ อ่าหลายคนจะสงสัยนะคะว่าเออมันช่วยอะไรบ้างมันแบบเป็นยังไงสรรพคุณอะไรยังไงนะคะโอเค เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันค่ะ
สบู่ Flora Honey นะคะ ตัวนี้จะช่วยบำรุงผิวหน้าให้ชุ่มชื้นเรียบเนียน กลิ่นหอมจากดอกไม้ทำให้รู้สึกสะอาดแล้วก็สดชื่นค่ะ เพราะว่าเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ยใบหน้าของเราไม่รู้จะต้องเจอกับอะไรบ้างทั้งฝุ่นทั้งควันทั้งเชื้อโรคต่างๆนะคะ ตัวนี้จะช่วยลดแบคทีเรียจะทำให้เราไม่เป็นสิวนั่นเองค่ะ ตัวต่อมานะคะเป็นสบู่ไม้ไผ่ Kincare ค่ะ ตัวนี้เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับยุคโควิดนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้จะช่วยทำความสะอาดร่างกายจากที่เราได้ไปประสบพบเจออะไรข้างนอกมานะคะ เพราะว่าเจ้าสบู่ตัวนี้เนี่ยได้รับการรับรองมาตรฐานจากมหาลัยชื่อดังนะคะ ว่าสามารถทำความสะอาดชำระสิ่งสกปรกทั่วร่างกายชำระกลิ่นกายและลดการยับยั้งของเชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัสได้จริงค่ะ แถมสารสกัดก็คือธรรมชาติสุดๆนะคะ เป็นส่วนผสมจากสารสกัด บี พี เอ จากไม้ไผ่ธรรมชาติเลยค่ะ ตัวต่อมานะคะขาดไม่ได้จริงๆนะคะสำหรับสเปรย์น้ำแร่ลียานะคะ ไม่เพียงแต่จะทำให้หน้าเราเนี่ยสดชื่นสดใสเครื่องสำอางติดทนนะคะ เวลาใส่แมสเนี่ยสเปรย์ตัวนี้จะช่วยป้องกันการสะสมของเชื้อไวรัสและเชื้อแบคทีเรียนะคะ แถมขวดก็กระทัดรัดสามารถพกไปได้ทุกที่เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะที่เพจ Kincare Thailand นะคะกำลังมีโปรโมชั่นที่แบบแซ่บเวอร์นะคะอ้าวแซ่บยังไง เพียงแค่ทุกคนนะคะซื้อสเปรย์น้ำแร่รียานะคะสองขวดห้าร้อยยี่สิบ บาทนะคะก็จะได้ของแถมเป็นเซตดูแลผิวหน้าผิวกายจาก Kincare ไปเลยนะคะทุกคน จากปกติราคา เจ็ดแปดเก้า นะคะอันนี้ได้ไปเลยสามอันในราคา ห้าร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะที่กำลังมองหาเซตดูแลผิวหน้าผิวกายดีๆสักเซตนะคะแนะนำจริงๆนะคะทุกคนจากเพจ Kincare Thailand นะคะคือเป็นเซตดูแลผิวหน้าผิวกายที่แบบโอเคเลยนะคะ คุ้มค่าราคาแบบกันเองมากๆนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยก็คือออร์แกนิกอะไรทุกอย่างเนาะอยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นปังๆ แล้วก็แบบว่าส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะทุกคนเพจนี้เลยนะคะเนี่ยจะขึ้นไว้ให้นะคะ ทุกคนอย่าลืมไปลองใช้กันนะคะ